ลึกลับอ่ะนะ
แม่น
บ่คนรอเพิ่นสิหวงตัวจักหน่อยพี่น้อง
บ่แล้วครับ แต่ว่าเห็นความอากลากของผม เขาเบิ่นตั้งอากลากเปลี่ยนเนาะ
<laughs> มีทิชชู่บ่นี่น้องคือเหงื่อออกคักแท้
น่าเป็นคนเหงื่อไหล
แม่นบ่
อืมคนเหงื่อไหล
ระบบเผาผลาญดีบ่
แม่น
ผ่านจังไดก็บ่อ้วนโอ้ยบ่จอยจักเทื่อพี่น้อง
ระบบ
บอกน่าได้ปะ
บ่
ผ่านซื่อๆ
ผลาญอาหารน่ะนะผลาญอาหารอย่างเดียว
อืม
แม่นบ่
เอ้าสรุปพี่หญิงยังไงเนี่ย
หือ
สิสิเล็บจังไหนเนี่ยหลังจากนี้ไปหมายถึงว่า สิบ่เต้นแล้วมันบ่ถึงไหนก่อน
บ่แม่นว่าบ่เต้น สวัสดีค่ะ Ying แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
นี่ครับ นี่เขาแล้วครับ
น้องเตย
สวัสดีครับเต้ยรังสิมันครับผมไม่ได้ไปลองกินเขานะครับ
จ้า
มาพร้อมมาพร้อมตอนกินเขาเลย
มันยังขำ
ว่างได้เจว่างไหน
แม่นแล้วไปหาอยู่ห้องบ่อยู่ว่าแล้วต้องมาหาอยู่โรงครัวจั่งสิพ้อ
หิวเขาแห้งครับเตยถ้ากินเขาอยู่
แม่นบ่
อืม
แล้วผู้ใหญ่จอยต้องเติมพลังก่อน
มันน่าเลี้ยงดีครับ
<laughs> เหงื่อออกหลายค่ะ
กับเขาดีแห้งหลายแห้ง
แม่นบ่
แต่ว่าเวลากินเพราะไหน
เวียกหลายอนุมัติว่าติมื้อนี้
คนเขามาอังแบบชุดไทยโดยมากเป็นยังสั่นล่ะทุกเที่ยว
แม่นบ่
แต่สุดท้ายแอดมินก็ถือได้ก็ล่ะ
<laughs> เมื่อกี้มีคนทักเพจหญิงพร้อมว่าเป็นหยังคือเขาบ่ได้จ้าขออนุญาตเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ตุ้ยก็เลยว่ามันเป็นเพราะว่ามัน คนอนุมัติหลายว่าซั่นเพิ่นว่าแม่นบ่
มันเขามาพร้อมกัน เชื่อละหลาย
อืม
คือคืออย่างที่หมายถึงว่า หนึ่งวิก็ได้
แม่นบ่
หนึ่งวินาทีจะเข้ามาเนี่ย มันส้นเขามาอยู่แล้ว มันบ่เป็นแค่ผู้เดียวนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยถ้ามันก้อนนั้นจักมือสองมือเนี่ยสบาย
เออเนาะเพิ่นเพิ่นคือบ่ซื้อก่อนงงงงเพิ่นคือบ่ซื้อก่อน
เอามาอันเสื้อไผ่
มันมาเพื่อผ่านเพื่อผ่าน
ส่วนหลายจะเป็นจังซั่น
อืม
ตื่นเต้นว่าติ
ผมเชื่อแบบว่าเออสิได้เห็นน่ะน้องเต้ยบ่หรือว่าบ่ได้เห็นผู้นี้บ่นะมันกับรอเบิ่งตาที่กันเด้เออ
ไม่ตื่นเต้น แม่นบ่ ถ้าเพิ่นบ่ขึ้นว่าติ
แม่น
บ่ขึ้นก็บ่ซื้อ
อืม ประมาณนั้นอืม แต่สุดท้ายมันก็ซื้อก่อนมันบ่ขึ้นจ้ะ
แม่นบ่
เพราะว่าหยัง เพิ่นสนับสนุนบัตรแสงทองฟินแลนด์อยู่แล้วนะครับ
แม่นจ้า ว่ากินบ่ได้แซ่บคักเนาะ
อืม บ่ได้อายกล้องนะครับกินอย่างเดียว
กินเลยจ้าเพิ่นแฮ่งมักเบิ่งคนกินข้าวนั่นนะเพิ่นมักเบิ่งเบิ่ง
อืม เขาต้องกินข้าวต้องกินมันแซ่บอย่ากินแบบว่าเออทั้งกินทั้งอายทั้งแบบตรง
มันบ่เป็นตาแซ่บเนาะมันบ่เป็นตาแซ่บเนาะ
อย่าว่าวิมารยาทนะครับ แม่น อย่าว่าวิมารยาทเด้อวิมารยาทอีหลีนั่นล่ะกินอยู่ อืม
บ่เป็นหยังดอกจ้าบ่เคยได้ถ่ายกับน้องเตยจักเทื่อมาหลายหลายรอบแล้วนะคะเพิ่นฮอต
ครับผม
แต่ผมยังบ่ได้ถ่ายกับน้อง
เพิ่นฮอตเออ
บ่ค่อยบ่ค่อยได้ทายนำกันพี่น้องแบบจั่งใด
แม่น
น้องมันลึกลับอ่ะนะ
ผมแบบ แม่น
บ่คนรอเพิ่นสิหวงตัวจักหน่อยพี่น้อง
บ่แล้วครับ แต่ว่าเห็นความอากลากของผม เขาเบิ่นตั้งอากลากเปลี่ยนเนาะ
<laughs> มีทิชชู่บ่นี่น้องคือเหงื่อออกคักแท้
น่าเป็นคนเหงื่อไหล
แม่นบ่
อืม นุ่นเหงื่อไหล
ระบบเผาผลาญดีบ่
แม่น
ผ่านจังเลยกับบ่อ้วนโอ้บ่จอยจ้าเดียวพี่น้อง
ระบบ
บอกน่าได้ปะ
บ่
ผ่านซื่อ
ผลาญอาหารน่ะนะผลาญอาหารอย่างเดียว
อืม
แม่นบ่
เอ้าสรุปพี่หญิงยังไงเนี่ย
หืม
สิสิได้จังไหนเนี่ยหลังจากนี้ไปหมายถึงว่า สิบ่เต้นแล้วมันบ่ได้ยังไงก่อน
บ่แม่นว่าบ่เต้นหรอกจ้ะมันบ่มีผู้เต้นนำ
อืม
เรื่องของเรื่องนะจ๊ะจักสิเต้นนำไผหรือว่าสิ
เต้นน้ำนุ่มบ่
หนุ่มแน่ เอาจ้า <laughs> เจ้าคนสืบตัวหลายเด้ออย่าบอกเด้อรอบที่แล้วสาวจอยกับ แม่ต่อยกับแม่เตี้ยเพิ่นว่าสิเต้นนำเงียบกริบ
อืม อืม อืม
มีจัดฮอดแต่บ่ไปซ้อมเต้นนำเฮาจักเม็ด
ๆวงนี้เหลือแม่ครัวพี่น้อง
เออ เหลือแต่แม่ครัว
พี่หลี
แม่นบ่
แม่น
เหลือแม่ครัวมันเต้นเขาอีกบ่อยแพ้วอยู่
แม่นไปเอิ้นเอิ้นให้แน่ว่าซั่นสาวจอยบอกว่าเดี๋ยวมาเต้นคู่ว่าซั่นบัดนี้เงียบกิ๊บน่าสิงานหลายพี่น้องเตรียมกับข้าวหลาย
อืม เพิ่นอยากกรีดยางเพิ่นมั้ง
แม่นบ่
อืม
โอ้ยตัวกันนี่อยู่นี่
สวนยางเพิ่นหลายเนาะ
มาคือเก่าบ่ได้เต้นก็มาคือเก่า
ถ้าแม่นั่น แม่น้องว่าบ่ยากลูก
เอามาเต้นนำเด้อ
สิเอามาเตะน้ำอยู่ นั่งยากลูกเด้อ
แม่นบ่
ลูกยังหน่อยนะครับ ลูกยังหน่อยเลยมากบ่ได้
เอ้ามีลูกเจ้าสมอท้ายรูปอยู่นี่ออมสิน
บ่ล่ะ
เลยเดียวกันแท้ ยังอนุมัติอีกตินี่
ให้อันนี้ทายครับเพราะพึ่งพักนิดนึง
แม่นบ่ อ๋อเพิ่นมีแอดมินหลายคนพี่น้องเพิ่นกินข้าวอยู่แต่ก็มีผู้อนุมัติอยู่เด้อซื้อมาโหลดจ้าซื้อรัวๆนะคะ
เนี่ย ซื้อเลยครับ น้องเอ็มน้องเอ็มตรวจหาอยู่ครับ
โอมแล้วก็แม่ตีว่าหันก็ติ้ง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 อยู่นึกว่าคุยกับผู้บ่าว
อืม อืม
มาได้แท้เพิ่นว่าอนุมัติว่าซั่น โอ้ย
นี่บาทนี่
อืม มาเห็นหรอบาน
มาเป็นขบวนแล้ว
มาเล่นเขาเด้อ
ลูกสมุน
ถ้าบ้านน่ะลูกดก
ลูกสมุน
แล้วเหรอบ่จ้าแสดงแล้วเหรอบ่
เสร็จแล้วค่ะหนูกินข้าวกับอะไรลูก
แล้วครับผมแล้วแล้ว
นิกกี้จะกินข้าวเหรอ
กินข้าวกับอะไรคะ
นั่งนะลูก
กินกับหยัง
มานั่งนะ
นี่หยังกิน
กินมึงอาทิตย์
เอาลองกิน
เด็ดสุดยอดน้องเด็ดสุดยอด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มานั่งมานั่ง นั่งมากวนคนกินเขาพี่น้อง
ยังดูไลฟ์สดไม่ได้
มากวนเพิ่น
รออนุมัติก่อน แอดมินกำลังอนุมัติอยู่เนาะแต่เดี๋ยวรอช่วงนึงเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
แอนนี่จะได้กินข้าว
เปล่านะ
แอดมินกำลัง
ค่ะ
เอา
อนุมัตินะครับผมช่วยกันอนุมัติหลายคนเนาะ
โอ้ตายแต่ขอโทษขอโทษขอโทษ
น่าจะหาหกคน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หาหกคนเนาะ
เราคุยน้ำครูบาแล้วอ่ะสาวติ๊กนะบอ
หิวข้าวเหรอมึง
ปิ้งปิ้งปิ้งอยู่
บ่ขาดสาย
ฮอตนะ
อ๋อแม่เนี่ยแต่เขา
วันไลฟ์สดนี่ฮอตมากเลยนะ
มาลูก
แอดมินติ๊กนี่
นี่บ่
อืมมาเลย
ไอ้ลูกเนี่ยเขาเขาเขา
กินมาเนี่ย
ดูให้ด้วยครับผมไม่น้องเดี๋ยวบอกแอดมินบอกไงเนาะแอดมินบอกไงเนาะแอดมินเนาะ
แอดมินกินข้าวข้าวยังค่ะ
ไอ้ตัวเพิ่นละเพิ่นว่า
อาหารก็เป็นตาแซ่บใช่ป่ะ
ค่าสองหอสองหอไว้สอง
เขาเช้าเขาเที่ยงไข่ได้ไหนโอ๊ต
โอ้เสียนุ่มไม่น้อง
โอ้ยกินไรหรอมันสิอ้วน
จ่านุ่มจ่านุ่ม
เนี่ยท่านจากที่
สวัสดีจ่านุ่มนะครับผม
กินมือละข้าวกับพ่อละ
ครับผมกินข้าวครับ
โอ้จริงๆโอ้ยเดินมันจริงกว่านี่
มันก็เป็นตะเพชรแต่นี่
เลื่อนเลื่อนครับนั่นแล้ว
เบิ่งเด้อของถ้วย
ช่างมันเนาะ
กินได้บ่ล่ะเด็กหน่อย
เขากินผู้ละถ้วย
เบิดมือให้
ผมเตะก็เตะครับผมเตะเลยสิมัน
มันบ่แตกพี่น้อง
เบิ่งเงา ไม่เป็นเงายางตาย
จางตายออกพี่น้อง
อะไรอ่ะ
รู้สึกเนื้อแตก
แล้วก็พี่หญิงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่อช่องอะไรนะพี่
หญิงแสงทองฟินแลนด์
ช่องพี่หญิงแสงทองฟินแลนด์ครับ
ครับ
อันนี้เป็นผมไม่ได้ขึ้นครับเป็นมาเยี่ยม
ครับ
ผมไม่ได้ทำเลยครับ
เป็นกำลังใจ
พี่จีบอก
เล็กหน่อยกินในบ้านนอกมีแต่เผ็ด
สวัสดีคนดู แปดพันห้าร้อย คนนะครับผม
มันอยู่ออฟฟิศเบอร์โทรอยู่หลังรถ
ร้อยสามคนร้อยสามคนผมผมตัวอยู่
โอ้ยพี่น้อง
เบอร์โทรรับงานเลย
ไม่แอบเบิ่งหนุ่ม
บ้านเพื่อนหลังบ้าน
น้องเตยค่ะกินก็แซ่บค่ะ แล้วมันจะสิขึ้นโชว์อีกอยู่จ้ะ
ตามพูดใจ พี่ผมกลับมา
มาเอาแห้งก่อน ไม่น้อยขึ้นแล้ววันนี้ขึ้นเต้นแล้วบอก
เอาเด็กดักมาหลายเถอะบันเด็กดัก
ยังจ้าบ่ฮู้ว่าสิขึ้น ก็สิบ่ขึ้น
ช่วงไหน
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ channel ด้วยนะฮะพี่น้องครับผม
ช่วงอันน้องเต้ยขึ้นนี่บ่จะมีเพลงมัน เต้ยร้องเพลงหยังแน่บัดนี้
หลายท่านที่มารับชมกันพี่น้องครับเมื่อกี้กับพึ่งขึ้นจากครับพึ่งโล่งเมื่อกี้เลยนะครับผม
แต่ขึ้นเพลงจ้าเพิ่นเต้นบ่ค่อยเป็นแหม
แมนเอลมันดี
เพิ่นเออมันเต้นพากันเต้นบ่ค่อยเป็นเพลงจ้า
เฮ้ย อันนี้คุณหมอเหรอลูกเฮ้ยคุณหมอใส่ชุดอย่างนี้เหรอคุณหมอน่ะ
นั่นแหละช่วงเพลงเร็วอ่ะนะ
คุณหมอใส่ชุดอย่างนี้เหรอ
เจ๊ย่าเพิ่นว่าให้เต้นน้ำหญิงเนี่ยเพิ่นว่า
มาที่
ว้าย
มาที่ยัง
ยังคือว่าเต้นนั่นเพิ่นคอมเมนต์มา
นี่ว่าจะให้เต้นอยู่บ่
หนูเป็นแดนเซอร์หรือว่าเป็นคุณหมอ
เด้งบ่เป็นเด้งบ่เป็น
แต่ที่ต้องคืนสองรอบแล้ว
คุณหมอแดนเซอร์
เคยเคยเคยลองแล้ว เคยลองแล้วเด้งบ่เป็นค่ะเด้งบ่เป็น
หรือว่าติ
บอบอเคยลองแล้ว
เอาเห็นแต่งหน้าอยู่ว่าขึ้นจะบอก
เคยลองแล้วค่ะเด้งบ่เป็น
บ่
แต่แล้วมึงนี่นะ
ยังไงกัน
บ่ผ่านหมายถึงเด้งบ่เป็น
โอเคโอเคโอเค
เราแล้ว
มาครับผม
ว่าแม่นเก็บไว้วะเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บไว้ค่ะแนวอื่นวะเนาะ
มีบอกยี่
เนี่ย
นี่คนนึง
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
อ่าเด็กดัก
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเป็นเต้ยกินนั่นคือพ่อไม่เต้ย
กวนเพิ่นจนอิ่มพุ่นละพี่น้องกวนแล้วก็สิหนีได้อบัดนี้
เฮ้ยลูกแก้วนะ โอ
ว่าแล้วทีนี้เห็นบ่นี่
้ยเด็กดักทั้งหลายแหละ
แม่น ได้กวนเพิ่น
ห้ามดื้อนะลูก
เพราะว่าทุกไลฟ์สดพี่น้องสิอยู่นำเพิ่นรอบที่แล้วเพิ่นผิดนัดเด้เขานำหาใส่ก็บ่เห็นไปใส่รอบที่แล้ว
ห้ามดื้อห้ามมึนนะ วันนี้หมื่นสี่พัน
วันพีนัด ไปแก้เสียง
ยังไม่ได้
ระบบเสียงมันมีปัญหาตอนแรกทดรอบเมื่อกี้
อ๋อพี่น้อง
ก็เลยไปแก้
ต้องรอนิดนึงนะต้องรอนิดนึงเพราะว่า
ลูกพี่ไงโทรเอ่อทักมาบอกอยู่ใส่
ซอยแน่ดิ
มันเด้งในช่วง
แม่นขึ้นไปเรื่องด่วนพะนะขึ้นไปหยังไปเฮ็ดเสียงพะนะ
ช่วง วันไหน สี่บัตรช่วง
อืมนั่นน่ะ
ที่จะ
งั้นก็ไปหาอยู่ออฟฟิศอยู่เพราะว่าออฟฟิศเพิ่นแยกไปแต่ว่า มันก็ต้องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เมื่อกี้แอบซองเบิ่งเพิ่นเบิ่งแล้วก็เลย
ถ้าใคร อนุมัติไม่ทันก็รอไปหน่อย
บ่เห็นซ้ำเป็นบ่เมื่อกี้นี่บ่เห็นเป็นบ่
ย่าง เห็นอยู่ ใส่หูฟังอยู่ในออฟฟิศ
เห็นอยู่ใส่ แม่นบ่ว่ามันอีเอ็มบ่
เพราะว่า
บ่แม่นจังได๋เทื่อ
แต่เราด้วย
เหรอ
อยู่
สวย
ไอ้คือบ่ได้อยู่ในหุ่น
น้อย
มันจอยหมดเดี๋ยวมันจอยหมด
โอเคค่ะพี่น้องคะเพิ่นอิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวยิงกะสิลอยเมืองคือกันจ้าเอาไว้ซ้ำนี้นะคะมื้อนี้แวะมาเอาดีท็อกแล้วก็แวะมาให้กำลังใจเพิ่นคือเก่าพี่น้องนะคะ
ตามคุณหน้าไปที่
เอาไว้รอบหน้ากะ
ฮะ
นั่นล่ะคือเก่าประเด็นเดิมสิ
ตามขอบคุณ
เสียมาแล้ว
ขึ้นบ่ขึ้นก็คือเก่านั่นแหละจ้าพี่น้องบ่เป็นหยังขึ้นบ่ขึ้นก็มาคือเก่า
เบเตอร์ ฮะ เป็นเบเตอร์
เบเตอร์
จ้า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เราคุณไทยๆนะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เพจหญิงแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ตำขอบคุณใส่ไข่
สวัสดีค่ะ
ถูกไหมนะ
อาจจะสิเฮ็ดไปได้อตำขอบคุณใส่ไข่
ไหวห้าบอก
เชฟเนาะสูตรไหม
รอบนี้บ่กินข้าวได้อิ่มแล้ว
สวัสดีคนดูหน่อย
เมื่อไง